สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนธันวาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน หรือระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในลัคนาราศีมีนนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย อีฟเห็นว่าอาจจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นใหม่ และเรื่องความรัก ทีนี้ตัวตนของเราในเดือนนี้ค่ะ อาจจะมีบุคลิกของการ คิดมากคิดเยอะไปสักนิดนึง แล้วก็ไม่นิดนะ จริงๆไพ่ความคิดเนี่ยก็ขึ้นมา 4 ใบเลยนะ ทั้ง King of Cups Queen of Cups The High Priestess และ The Moon อีว่าส่วนใหญ่ไอการที่เราคิดมากคิดเยอะ อึมครึม รู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงาน้อยอกน้อยใจอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากตัวเรา แต่มักจะเป็นเรื่องที่เกิดจากบุคคลภายนอกเนาะ เพราะว่าอะไร King of Cups จริงๆไพ่ถ้วยทั้งหมดอะค่ะ จะเป็นไพ่ของการ เป็นเรื่องของอารมณ์ ไพ่ของการคิดมากคิดเยอะเนาะ มี King ถ้วย Queen ถ้วยออกมา Queen ถ้วยคือใบนี้เนาะ มันก็เป็นเรื่องอารมณ์อยู่แล้ว ความเซนซิทีฟคิดมากคิดเยอะที่เป็นทุนเดิม แต่ King of Cups เนี่ย เป็นไพ่ของการที่เรามักจะเข้าเอาตัวเองนะ เข้าไปแก้ไขปัญหาของชาวประชา คือเราเข้าไปเอง นึกออกไหม ทำให้ เหมือนเราแบกโลกทั้งใบไว้ หรือแบกความรู้สึกของใครหลายๆคนไว้ ลืมใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง และก็มี The High Priestess High Priestess เนี่ย อีฟมองว่ามันเป็นไพ่ของความลึกซึ้งนะคะ ไพ่ High Priestess เป็นไพ่ของความลึกลับซับซ้อน ยาก งงงวย ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่เข้าใจอะไรที่แท้จริงเลย อย่างเงี้ยนะ เป็นไพ่เซนซิทีฟ แต่อีฟมองกลับมองว่าจริงๆ แล้วไอ้คำว่าไม่เข้าใจเลยเลยอ่ะ มันคือคิดไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ค่ะ อย่างสมมติว่าอีฟเคยคุยแบบว่า เหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ การรับรู้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นึกออกไหม อย่างสมมติว่าเรื่องนี้เรารับรู้แค่ระดับนี้ เลเวลนี้ แต่อีกคนหนึ่งรับรู้ลึกซึ้งไปมากกว่านั้น ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเนี้ยจะรับรู้ลึกซึ้งมากกว่านั้น ทำให้เวลาที่เรารับสารอะไรมา เห็นอะไรมา ใช่ไหม แบบรูปรสกลิ่นสีที่เราสัมผัสเห็นทุกอย่างเนี่ย มันลึกซึ้งมากกว่า เดือนที่ผ่านๆมา หรือลึกซึ้งมากกว่าคนทั่วๆไป มีความเซนซิทีฟ เห็นอกเห็นใจมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็เป็นผลดีนะ ถ้าเราจะรู้สึกแบบว่าเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเป็นที่พึ่งพา หรือเขาเรียกว่าอะไร เราเป็นคนที่ไม่ใจร้ายกับคนอื่นอะ เข้าใจไหม แต่บางครั้งไพ่กำลังจะบอกว่า ถ้ามันมากเกินไป มันไม่พอดี คนที่เจ็บ คนที่แย่เองก็คือเรา The Moon ก็ออกมา มันแบบว่า มันดาว มันเฟลไปหมดเลยเงี้ย บางคนอาจจะสมมติ อันนี้สมมติสถานการณ์นะ บางคนแบบว่าไปเดินตลาดเห็นขอทาน ปกติก็เห็นขอทาน เราก็แบบ ก็ขอทานน่ะ เข้าใจไหม เราก็ช่วยได้แค่เราช่วยได้ แต่วันนั้น วันที่เราพีคในเรื่องของอารมณ์เราเห็นเราอาจจะรู้สึกโหดาวมากเลยชีวิตคนเราแบบดิ่งอ่ะ เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่าดึงสติกลับมา อะไรที่เราช่วยคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเราช่วยแล้วเราเดือดร้อน เราแบกเกินไป ก็อาจจะถึงเวลาที่เราต้องวาง ไม่งั้นมันก็เป็น เป็นในเรื่องของทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของเรานะคะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละ มันก็เชื่อมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยที่เห็นนะทำให้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ในเรื่องสุขภาพนะ บางคนอาจจะไม่มีสมาธิ ทีนี้ก็จะเกิดความประมาทเลินเล่อนะคะ มีเกณฑ์อุบัติเหตุจากของมีคมหรือจากการเหมือนล่องลอยน่ะ ไม่มีสติอยู่กับตัว ทำอะไรลกๆรีบๆ ทำให้มันเสร็จๆไปแบบเนี้ยนะคะ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของโรคกระเพาะหรือโรคลำไส้ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็อารมณ์เนี่ยแหละนะ ในเรื่องสุขภาพก็เช่นเดียวกัน ทีนี้อีว่าที่อีบอกว่ามันเด่นในเรื่องการงาน แล้วก็ความรักการเริ่มต้นใหม่หมายความว่าอะไร อย่างเช่นการงานอย่างเงี้ยค่ะ อีฟเห็นได้ไพ่ Chariot ออกมาเลย ไพ่ Chariot คือไพ่ของคนที่โดดเด่นทำงานเก่งนะ แต่ว่ามันไม่ใช่จังหวะของเราเหมือนกับชาวลัคนาราศีมีนอาจจะ ไม่ว่าทำดีแค่ไหน ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นแหละ เขาเห็นแหละว่าเราทำดี แต่เขาไม่ได้อวยยศเราอะ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะ ไม่ใช่ว่าไม่พร้อม แต่ดูแล้วจะไม่ผลักดัน เข้าใจป่ะ ไม่ผลักดันให้เราขึ้นไปอยู่อีกจุดหนึ่ง หรือว่าทำให้เราโดดเด่น ซึ่งอันนี้ถ้ามองกันในแบบว่าไม่เชิงไพ่อะนะ ไม่ใช่ มันอีว่ามันเป็นอาจจะบุคลิกด้วยที่เราเป็นทั้ง King Cup Queen Cup The High Priestess ดูมีความพึ่งพาได้ แต่ในบางกรณีดูเครียดเกิน ดูแบบว่ามัน overthinking เกินอะ ทำให้เหมือนรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาจะ rely on เราไม่ได้ ในความที่คิดมากคิดเยอะ แล้วก็ sensitive มากเกินไป เพราะตรงเนี้ยอาจจะปรับได้ค่ะ เราอาจจะต้องแบบว่าปรับบุคลิกไม่ให้ดูเป็นคนคิดมาก หรือไม่ให้ดูเป็นคนจริงจัง หรือหมกมุ่นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไป แต่ในเรื่องฝีมือเนี่ย ก็ต้องบอกเลย ต้องยอมรับว่าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเนี้ย ฝีมืออย่างนี้เลยนะคะ นำมาเลยนะ อีกอย่างอีฟเห็นว่าโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ที่อีฟอ่านไปเมื่อกี้ ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าไปในที่อื่นๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ หรือการย้ายงานไปเลยก็ได้ ย้ายสาขาไปในจุดที่มันดีกว่านี้ก็ได้ มีนทำได้นะคะ ถ้าไม่ได้อยากอยู่จากที่เดิมอะ มีนทำได้ แต่อีฟเห็นเปอร์เซ็นต์ว่า เหมือนมีนจะไม่ได้อยากไป ถึงแม้จะมีโอกาสอะ มีนก็จะไม่ไปเนี่ยนะ The โอกาสก็คือ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ทั้งหนึ่งไม้ใดๆ The Page of Pentacles ขึ้นมา คือมันมีโอกาสไปได้หมด แต่ไม่ไป <laughs> ฉันไม่ไป เพราะอะไร คืออีรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ เหมือนเราอยู่ในจุดที่มันเป็น safe zone แล้วขี้เกียจย้ายอะ ขี้เกียจไปเริ่มต้นใหม่ ขี้เกียจเข้าสังคม ทั้งในเรื่องของการเข้าสังคมด้วยจริงๆเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ มีโอกาสพบมิตรใหม่ๆ พบคนใหม่ๆ แต่กูไม่เอาค่ะ ขอโทษค่ะที่ใช้กู กูไม่เอาค่ะ กูไม่ชอบ สิ่งที่ได้รับมาตอนกูไม่พึงพอใจค่ะ ฉันกำลังแบกโลกไว้ทั้งใบ ก็ไม่รู้ว่าแบกอะไรนะ คือมันไม่มีอะไรเหนื่อย บางวันเนี่ยไม่มีอะไรเหนื่อย แต่ฉันเหนื่อยค่ะ อะไรแบบเนี้ย คือไม่เอาใครเลย ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากรู้จักใครเพิ่มเติม ไม่อยากคือมันไม่ใช่ว่าลึกๆไม่อยากสมัครงาน อยากเปลี่ยนนะ แต่ไม่สมัคร ไม่อยากไป ไม่อยากเริ่มต้น ไม่อยากอ่านหนังสือ ไม่อยากทำอะไร คืออยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่ก็เบื่อ เข้าใจไหม ดูย้อนแย้งเหมือนกันนะมีน แต่อีกก็จะบอกว่าก็แล้วแต่ free will ของแต่ละคนค่ะ ถ้าบางคนกำลังลอย ฉันใจจดใจจ่อ ฉันเบื่อที่นี่เต็มทนอยากจะออก อีว่ามีโอกาสได้งานใหม่ โยกย้ายไปต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ การสื่อสาร สื่อโซเชียลออนไลน์แบบนี้ทำได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคนบอกว่าไม่อยากก็คือตามดวงแล้วอีว่า 90% มันดูจะเหมือนมันมีโอกาสแต่มันก็ยังไม่อยากไปนะตอนนี้ด้วย อาจจะเป็นด้วยสภาวะ อารมณ์ของเราที่ยังไม่นิ่ง ด้วยเรื่องอะไรต่างๆที่มันรายล้อมอยู่รอบตัวเรารู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่มันยากเกินไปสำหรับเราอย่างเงี้ยนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ไม่มีอะไรที่ เราเริ่มต้นไม่ได้หรือว่ามันยากเกินกว่าที่เราจะทำนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองไว้นะ เดือนนี้มันเซนซิทีฟหน่อย แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเนาะ มันก็มีวันที่ดีวันที่แย่สลับกันไป เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนของอารมณ์หน่อย เดือนของการนั่งสมาธิหน่อย อีฟให้การบ้านคนชาวลัคนาราศีมีนแล้วกันนะว่า พยายามนั่งสมาธิ พยายามสวดมนต์ พยายามดึงสติอยู่กับตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็ดอกจันบอกตัวเองเหมือนกันนะ ฉันต้องนั่งสมาธิบ้าง เพราะว่าบางครั้งค่ะ อย่างหลายๆคนก็รู้นะ อีฟทำงานต่างประเทศนะ หลุดเหมือนกันนะ บางวันนั่งร้องไห้ อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน นี่กลับมาแล้วเนี่ย จิตก็ไปคิดถึงวันต้องกลับประเทศแล้วอะ กลับต่างประเทศ ทั้งๆที่มันยังไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขอยู่กับอะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่คิด advance ไปตรงนั้น นึกออกไหม นะคะ แล้วอีฟก็เคย ปรึกษาคนคนหนึ่งเนาะ เขาบอกว่า แล้วถ้ามันไม่ไหว มันก็แปลว่าไม่ไหว มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องฝืนต่อไปกับเรื่องราวที่เรากำลังประสบพบเจออยู่ อย่างเช่น อีฟอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันหนึ่งถ้าอีฟอยากกลับมา มันไม่มีเหตุผลอะไรที่อีฟจะต้องมานั่งฝืนว่าฉันไม่กลับ มันต้องรักษาเรื่องของสุขภาพจิตใจเราไว้ก่อน เราต้องทำตัวเองให้มีความสุขไว้ก่อน เหมือนอีฟกำลังทำคอนเทนต์ตามหาความสุขอย่างเงี้ยนะ บางครั้งเราก็หลงลืมไปว่าความสุข ที่แท้จริงของเราคืออะไร ความสุขใกล้ๆของเราคือการตื่นมาลืมตายังได้เห็นต้นไม้สีเขียว ได้ยินนกร้องแบบเนี้ย มันก็ มีค่ามากพอแล้วที่เราได้ลืมตามาดีกว่าคนที่เขาแบบว่าขอโทษนะ แบบบางคนที่เขาเสียชีวิตไปอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ลืมตามามองโลกในปัจจุบันว่าทุกวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เทคโนโลยีมีอะไรบ้าง มีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา ถูกไหมคะ โอเค ทีนี้มาต่อในเรื่องของการเงิน การเงินนี่ก็ใช้เก่งใช้เยอะ บางทีอีฟมองว่าเรามีภาระหนี้สินเยอะอยู่แล้วด้วยแหละ แล้วมันทำให้เหมือนกับ คือเข้าใจนะ พอมันมีหนี้สิน มันมีก้อนความเครียด บางครั้งเราก็ต้องใช้เงินเนี่ยเยียวยาความเครียด เอาแต่พอเงินใช้หมด ฉันเครียดกว่าเดิมอีก นึกออกไหม ภาระที่ต้องรับผิดชอบ อีฟมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของบ้านได้ค่ะ เพราะว่าพบ ตำแหน่งของ พันธุนะ ขึ้นเป็น4ถ้วย คือความไม่พออกไม่พอใจ การขัดแย้ง การรู้สึกอึมครึมกับที่บ้าน มี ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะ แต่ว่าก็เป็นไปได้ที่เป็นเรื่องเงิน ในหมายถึงว่าที่บ้านอะนะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันอย่างนี้ก็ได้นะ ทีนี้การเงินขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไปเยอะก็จริงนะ แต่เราก็หาได้เก่งค่ะ เหมือนเงินก้อนนึงหามาได้ แต่ก็ใช้เงินก้อนนั้นไปได้แบบสามารถหมดได้เลยเหมือนกันน่ะนะคะ ก็อาจจะต้องพยายาม แบ่งจัดสรรปันส่วนให้ดี บางอย่างถ้าเราไม่สามารถจะเก็บเป็นในลักษณะของเงิน ลักษณะของเงินได้นะ ตัวเงิน เพราะอีฟเห็นมันมีไพ่เหรียญเลยอะ ไม่มีแบบ ในเรื่องของการเงินนะ ไม่มีเลยนะคะ อาจจะต้องเป็นเก็บเป็นในลักษณะของสินแบบ ทรัพย์สินน่ะ ซื้อทอง ซื้อ iPhone iPhone มันเก็งกำไรได้ไหม มันไม่ได้เนาะ มันก็มีแต่ต้องถูกลงถูกปะ ต้องเป็นทองดิ พวกทอง พวกอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเป็นสิ่งของเก็งกำไรอะไรเงี้ย แล้วพอแบบราคาดีแล้วก็ค่อยเอาไปขาย อันเนี้ยอาจจะโอเคนะคะ โอเคนะ เรื่องอะไรต่อเนี่ย สุขภาพอ่านไปแล้วนะ แล้วก็เรื่องศัตรูนะคะ อริ พบอริ คือจริงๆแล้วอีว่าศัตรูของเรามันก็ไม่มี ไม่ได้เชิงมีว่ามีใครจะมาแบบว่า หัน เขาเรียกเลื่อยขาเก้าอี้ หรือแบบ เหมือนอยากให้เราไม่ได้ดี ไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่อีมองว่าศัตรูณที่นี้ ณเดือนนี้มันจะแปลว่าทำดีเท่าไหร่ใครก็ เขาก็ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ แต่เขาไม่ได้อวยยศเราอะ โดยเฉพาะกับใครที่ทำงานกับผู้หญิง เจ้านายผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ทำเก่งให้ตายนะ เขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา คือเขาไม่ใช่ไม่เห็นคุณค่าขนาดนั้นน่ะ แต่เขาไม่ได้อวยยศเรา เขาไม่ได้สนับสนุน support ว่า you are the best อะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะไม่ใช่ในลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็ มันเหมือนแบบ มันก็ตีกลับมาที่เราว่า สุดท้ายเราก็รู้สึกน้อยใจว่าฉัน volunteer ตัวเองทำงานขนาดนี้นะคะ หามรุ่งหามค่ำนะคะ ก็ยังไม่ได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือว่าอาจจะยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ support อย่างเต็มที่เท่าที่มันควรจะได้เป็นน่ะ มันเป็นประมาณนี้ค่ะ เหมือน feel ทำบุญกับคนไม่ขึ้น หรือแบบว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ ไอ้มันเพลงอะไรวะ เดี๋ยวนะ อีฟได้ยินมาจากไหน IG หรือ TikTok ตอนอะไรนะ ตอนมึงอยู่กับกูมึงก็ว่าเขา <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ตอนมึงอยู่กับเขามึงก็ว่ากู อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นฟีลประมาณเนี้ยนะคะ ก็เหมือนแบบว่าอาจจะ สังคมคนรอบข้างเนาะ หรืออาจจะไม่ได้หมายถึงที่ทำงานอย่างเดียวนะ สังคมที่เราอยู่บางทีอาจจะไม่ได้เจอคนจริงใจขนาดนั้นที่จะแบบพร้อมที่จะ support เราขนาดนั้นในระหว่างที่เราเองอะพร้อมที่จะ support ประชาชีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปลงๆแล้วก็ปล่อยๆมันไปบ้าง คือมันไม่มีใครมาทำร้ายอะไรเราได้ แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความแบบว่า คาดหวังอยากให้คนอื่นเขามาแบบว่า support แล้วก็เข้าใจเราแค่นี้เอง เนาะแล้วเดือนนี้ก็อาจจะมีในภพของความลาภะเนี่ยลาภะก็คือความยุ่งยากอะ มันก็อาจจะมีเรื่องหนักใจมีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามานะคะแต่ว่าการเข้ามาครั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราเพราะว่าเดือนนี้หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับอารมณ์ที่เป็นหลักถ้าเรา ตามทันอารมณ์ตามทันสติ แค่ให้แหมวันเดือนนึงมันก็มี30 31วันเนาะเราก็คิดแค่ว่าถ้าเดือนนี้มันหนักอารมณ์มันแบบแย่มันแบบไม่มันไม่อยู่ใน good mood เนี่ยแค่30วันแค่30วันเท่านั้นแหละเดือนหน้ามันก็จะดีขึ้นนะคะประมาณนี้ที่อีฟอยากบอกแล้วก็ในเรื่องการเรียนสำหรับน้องๆบางคนที่ถามในเรื่องการเรียนการเรียนต่อต่างประเทศ มีโอกาสสำเร็จนะคะชิงทุนมีโอกาสสำเร็จสอบผ่านไหมสอบผ่านสำเร็จแข่งขัน หมายถึงว่าบางคนอาจจะแบบมีการสอบแข่งขันอะไรเงี้ยทำได้ดีนะคะแล้วก็น้องบางคนพิมพ์มาบอกว่าอยากให้อ่านเรื่องเพื่อนๆเพื่อนๆก็คือเรื่องของอริศัตรูอะค่ะจริงๆจะบอกว่ามันคือเรื่องเดียวกันก็คือบุคคลรอบข้างอย่างที่อ่านไปในเรื่องเพื่อนๆเนี่ยเขาอาจจะ เหมือนยังไงล่ะเขาไม่ได้ใช่ว่าไม่ได้อยากเห็นเราดีกว่าอย่างนั้นนะแต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้สามารถจะ support หรือว่าช่วยเหลืออะไรเราได้มากเต็มที่สมมุติเนี่ยเรื่องการเรียนที่เราบกพร่องและเราอยากขอความช่วยเหลือของเขาจากความอยากขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยเขาเองก็จะต้องรักตัวเองแล้วก็เหมือนกับคงรักษาตำแหน่งรักษาผลคะแนนของตัวเองไว้เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนแบบว่าไม่ได้อยากไม่ช่วยแต่ก็อยากจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้อย่างเงี้ยนะคะความจริงใจในเดือนนี้มันก็บางทีอาจจะอย่างที่อีฟอ่านไปค่ะแบบว่าอยู่กับกูมึงก็ว่าเขาอยู่กับเขามึงก็ว่ากูอะไรทำนองเนี้ยนะอาจจะหาคนจริงใจได้ลำบากแต่บางคนอีฟว่ามันไม่ใช่ทุกกรณีไม่ใช่ทุกคนบางเพื่อนบางคนคบได้แบบผิวเผินค่ะคบได้แบบว่ากินข้าวนั่งเมาท์มอยปรึกษากันได้ในระดับหนึ่งแต่มันลุ่มลึกไปไม่ได้นึกออกไหมคะอย่างในชีวิตของอีฟนะอีฟอายุขนาดเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าอีฟไม่มีเพื่อนเลยแต่เราก็จัดประเภทหมวดหมู่ของเพื่อนว่าเพื่อนคนนี้คุยได้ในกลุ่มประมาณแบบนี้เล่าลึกได้เท่านี้แต่บางคนก็คบกันแบบว่ากินข้าวเป็นไงสบายดีไหม take care นะ you อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะก็อยากจะให้แยกแยะแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากเนาะเรายิ่งเป็นน้องๆที่เข้ามาเงี้ยเรารู้แล้วว่าอาจจะมีคนไม่จริงใจพูดลับหลังเราบ้างแต่ว่าเราก็ต้องพยายามแบบไม่เอนเอียงไปตามคือถ้าเรื่องไหนมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วเราต้องปรับปรุงเราก็แค่ปรับปรุงแต่เรื่องไหนที่มันไม่ดี เราก็แค่ปล่อยผ่านมันไปเราไม่สามารถไปแบบเย็บปากอย่าไปพูดนะอะไรอย่างเงี้ยเราทำแบบนั้นไม่ได้นึกออกปะคะนะก็ไปปล่อยผ่านไปบ้างก็ได้เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองไปเปิดเพิ่มให้ในเรื่องของ งานกับเรียนอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่าไพ่บอกอะไรได้บ้าง Justice ออกมาเลย Judgment แล้วก็10ดาบเหรอ ขอบอกงี้ก่อนถ้าเป็นแบบ ใครกำลังสอบแข่งขันแบบพวกเครื่องแบบคนที่ทำงานในเครื่องแบบอะแบบคุณครูข้าราชการทหารตำรวจอะไรเงี้ยนักงานข้าราชการ อีว่าดีอยู่นะคะเอาจริง และก็บางคนเหมือนกับอาจจะอันนี้ส่งออกมา2ใบเอา2ใบแล้วกัน คือเหมือน อีฟมองว่าเป็นอย่างงี้ เหมือนในบางกรณีถ้าอยากเปลี่ยนอยากย้ายอ่ะ มันทำได้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเหมือนที่อีฟอ่านไปว่าจะไปไหม เพราะโอกาสมันมาแล้ว กับอย่างที่2อ่ะ ก็คือการตัดสินใจว่าฉันจะไปแล้วไม่ไหวแล้ว กับอย่างที่3มันจำเป็นต้องไป มันจำเป็นต้องย้าย มันจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างประมาณนี้นะคะ นะในเดือนนี้มันก็มีแบบ อีฟว่าลึกๆชาวลัคนาราศีมีนมีเซนส์อยู่แล้วว่าฉันควรจะไปต่อพอแค่นี้ไปทางไหนซ้ายหรือขวาอะไรแบบเนี้ยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่เขาขึ้นมานะ ในเรื่องการเรียนก็เช่นเดียวกันค่ะ คือ ถ้าเราทำมาเต็มที่อ่านหนังสือเต็มที่สุดๆแล้วนะคะ10ดาบในที่นี้อีฟมองว่ามันไม่ใช่ เรื่องที่ไม่สมหวังนะ แต่อีฟว่ามันเป็นการเริ่มต้น chapter ใหม่ที่ดีเลยทีเดียว น้องๆบางคนอาจจะได้สอบแข่งขันหรือทำอะไรสำเร็จแล้วมันไปสู่ part ใหม่ที่มันอาจจะยากกว่าเดิมหรืออะไรก็ตาม หลายคน suffer นะกับการอ่านหนังสือ หลายคน suffer กับการเรียนรู้เพิ่มเติม หลายคน suffer กับการเขาเรียกเตรียมตัวทำงานอะไร ยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องนึงนะ เรื่องการทำงาน ก่อนหน้าที่อีฟจะทำงานปัจจุบันเนี่ย อีฟเคยย้ายไปทำงานที่โรงพยาบาลเนาะ เป็นลูกค้าสัมพันธ์ customer service แล้วเราเนี่ยก็ไม่รู้คำศัพท์ ไม่รู้ระบบเกี่ยวกับโรงพยาบาลเลย IPD OPD แผนกนู้น แผนกนี้ สูตินรีเวชบลาเยอะมาก รู้สึกมันยากอะ มันต้องท่องแล้วโรงพยาบาลเนี่ยนะ ต้องท่องเป็นชั้น ชั้นที่3มีอะไร ชั้นที่2แผนกอะไร ชั้นที่1มีอะไรบ้าง ตรงไหนอยู่ตรงไหน ผู้ป่วยคนนี้มาตรวจสุขภาพส่งไปไหน อายุรกรรม หรืออะไร check up หรืออะไร มันยากไปหมดอะค่ะ เหมือนการเริ่มต้นใหม่มันยากไปหมด จนอีรู้สึกว่ามัน suffer มาก แล้วฉันจะทำได้ไหม ก็เครียดอยู่เป็น เกือบ 2-3 อาทิตย์นะ รู้ตัวอีกที เราก็ทำได้แล้วนะคะ อีฟเลยคิดว่าลักษณะงานประมาณนี้มันอาจจะเป็นตัวแทนของ10ดาบ คือเรา suffer มาก ยุ่งมาก อ่านหนังสือนะคะ แต่สุดท้ายเราทำได้ แล้วเราผ่านมันไปโดยที่เรายังแบบ จริงๆฉันยังเหนื่อยอยู่เลยนะ ฉันยังเหนื่อยกับการอ่านหนังสืออยู่เลย อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องการงานการเงินละกันนะ เอาจริงก็ปังขนาดนี้ มี choice มีโอกาสที่เราจะไปก็ลองดูละกัน ทีนี้ในเรื่องความรักนะคะ โอ้ เมื่อกี้อ่านในเรื่องความรักไปหรือยังที่เป็นภาพรวมเนี่ย จริงๆมีโอกาสพบเจอกับคนใหม่ๆ อย่างที่อ่านไปค่ะ แต่ว่ามีนน่ะมันไม่เอาสังคมไงในเดือนนี้ คือแบบว่าไม่อยากรู้จักใครนะคะ ยิ่งได้ออกเดินทาง ยิ่งได้เล่นสื่อโซเชียลออนไลน์นะ โอ้โห ยิ่งฮอตไปใหญ่ไม่รู้ทำไมนะคะ แต่มีนดูเหมือนจะไม่เอา เดี๋ยวเราลองมาดูตามสถานะแต่ละ status ดีกว่าว่าเป็นยังไง อย่างคนโสดก่อนนี่เป็นไงล่ะ นี่ เสน่ห์มันมา จะห้ามยังไง คนมันฮอตอะไรจะฉุดอยู่ ในประเทศไทยกับมีนใครฮอตกว่ากันนะคะ บอกเลยว่ามีนคือฮอตเวอร์วัง คือทำอะไรมันก็ดูมีเสน่ห์ไปหมดนะช่วงเนี้ยนะ ถึงจะเศร้าก็มีเสน่ห์อะ <laughs> แต่ สำหรับคนโสดแล้วอีฟว่าเนี่ยจริงๆมีโอกาสพบเจอคนถูกใจเลยแล้วเราก็มีเสน่ห์แหละค่ะแต่ด้วยความที่เราเนี่ยดันเป็น Queen of Swords มาซะงั้นนะคือมี อีโก้มันค้ำคอทิฐิอะไรหลายๆอย่างพูดก่อนไม่ได้จีก่อนไม่ไหวนะคะมันจะเสียฟอร์มเสียหน้าเอานะมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาจะแง้มๆใครๆเข้ามามันก็แง้มเล็กเกินเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นยังไงเขาไม่รู้หรอกว่าอะไร behind คนลัคนาราศีมีนแบบเนี้ยมันก็เลยดูเหมือนจะไปกันได้แบบว่า มันไม่ได้ไปกันได้ยากขนาดนั้นนะคะแต่มันดูเหมือนแบบว่ามันไม่เหมือนบางจุดมันจะเร็วแต่บางจุดมันก็กลับมาช้านึกออกไหมสมมุติว่าการทำความรู้จักกันแรกๆเงี้ยเอ้ยสวัสดีชื่ออะไรน่ารักเอ้ยขอเบอร์แลกเออนู่นนี่นั่นคุยกันถูกคอไปหมดพอมันถึงโหมดที่จะจริงจังอ่ะหรือไปต่อใน step ถัดไปมันดูเหมือนไม่ไปเลยอ่ะมันดูช้าไปเลยมันดูไม่ชัดเจนไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าไพ่เขาก็บอกว่ามีน you are deserve love นะ you สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะคะเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดนึงบอกอะไรต่อได้อีกอ่ะไพ่มันดูแข็งๆไงไม่รู้เนาะ นี่ไงก็มันเป็นซะอย่างนี้มันมีคนเข้ามาฐานะก็แสนจะดี perfect เพียบพร้อมโอ้ดีดูดีอ่ะมันไม่เอาเข้าใจไหมคือมันไม่เอานะคะมันยังรู้สึกว่า คืออีฟก็ไม่เข้าในที่บ้านไหนก็ยอมรับตรงๆอีฟไม่เข้าใจว่าอาจจะยังด้วยภาระพันธะอะไรของเราที่เรามีอยู่แล้วเราก็เลยยังไม่พร้อมเปิดใจอันนี้เป็นกรณีหนึ่งได้สองมีนบางคนก็เจ้าชู้นะเอาจริงเลือกเหมือนกันว่า ฉันต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดโอเคปะมีนบางคนก็เอาเรื่องนะในเรื่องความรักอะบอกตรงๆมีนบางคนก็เอาเรื่องคือมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นมีความแบบหน้าตัวเองมีเสน่ห์แล้วตัวเองก็ขายของนิดนึงนะเอาเป็นว่ามีนในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่โสด มันแล้วแต่เราถ้าเราอยากจะเปิดใจเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาก็เอาหน่อยถึงแม้จะแง้มนิดนึงแต่ถ้าทำให้เรามีความสุขทำให้ ใจมันพองโตได้บ้างอ่ะก็เอาหน่อยนะคะถึงเราจะไม่ชอบเขาไปทั้งหมดนะทุกเรื่อง ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูแต่อีว่าบางคนมันเหมือนแบบว่า คุยได้อะแต่ว่ามันยังถึงขั้นแบบถ้าเธอจะจริงจังฉันยังไม่พร้อมมันจะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอไป status ถัดไปคนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้าง ช่วงนี้มีนก็ได้ไพ่เจ้าชงเจ้าชู้ขึ้นมาอยู่นะว่าไม่ได้ คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะระวังนะขอเตือนไว้ระวังไปพบเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้วรักสามเศร้าเนี่ย attraction เงี้ยดูดิดึง deception มาอีกแล้วนะสับไพ่ไปแล้วนะ คือมันเป็นได้ไอ้แต่อีว่ามันเป็นมีนนะมันมีโอกาสสูงที่จะเป็นมีนเองนั่นแหละที่คุยหลายคนมีนเองนั่นแหละที่แบบว่าโปรยเสน่ห์เว่อร์ๆนะคะคือเดือนนี้มีนคือเน้นแล้วว่ามีนมีเสน่ห์มากๆจริงๆถึงแม้จะอึมครึมอยู่ถึงแม้จะมีโมเมนต์เศร้าๆอยู่บ้างแต่ก็ยังมีเสน่ห์อยู่มากๆเลยนะคะแล้วก็ เนี่ย attraction มันก็ขึ้นมา getting to know each other คือเหมือนเรา คนที่มี คนคุยแต่ไร้สถานะ อีว่าเราเปิดใจหลายคนอะเราไม่ได้คุยแค่คนคนเดียว ที่เนี่ยมันก็มีภาระพันธะอะไรหลายอย่างที่แบบอีลุงตุงนางคาอยู่กับเรา เพราะว่าเราได้ไพ่ Eight of Swords ด้วยค่ะ บางคนน่ะ คนเก่าก็ยังคุยอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ คนปัจจุบันก็ยังคุยอยู่ อีคนเก่าอาจจะกลับมา อีคนใหม่ก็มาด้วยแบบนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็น3ถ้วยพร้อม deception คือการปิดบังซ่อนเร้นการเห็นอะไรที่ไม่ชัดเจน หมายถึงอาจจะเป็นเราด้วยก็ได้ หรือในบางกรณีกลายเป็นว่าเราไปพบเจอกับคนที่เขาไม่ชัดเจน คนที่เขายังมีภาระพันธะอยู่ลูกตรงลูกติดหรือ อะไรล่ะ ยังเลิกกับแฟนไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เป็นไปได้เนี่ย คนมีครอบครัว10ถ้วยขึ้นมานะคะ รักสามเศร้าเน้นไปอีก นะ ก็เอางี้ละกัน การต่อสู้บางอย่างเพื่อช่วงชิงอะไรบางอย่างมาไม่ได้คุ้มเสมอไปค่ะ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องการแย่งชิงมา การเอาชนะกับเรื่องนั้นๆไม่ใช่เรื่องที่จะส่งผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นอีฟก็อยากจะให้คำแนะนำเอางี้ละกัน ถ้าไม่ใช่เรานะ ถ้าไม่ใช่เราแล้วเรา step in เข้าไปในความสัมพันธ์ที่ คนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ชัดเจนถอยออกมาก่อนดีกว่านะ ให้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเราค่อย step in เข้าไปใหม่ แต่ถ้ากลายเป็นเราเองที่คุยเยอะที่ทำตัวแบบนี้ค่ะ มันก็อาจจะส่งผล ณ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นผลเสียอะไรนะ แต่อนาคตเมื่อวันหนึ่งเราต้องการพบรักที่ดีๆ เราต้องการจริงจังกับใครสักคนเราจะไม่ได้รับความรักนั้น มันเป็นผลบุญผลกรรมอะ ถ้าคนเชื่อนะคะ ก็ขอแนะนำแบบนี้ละกันเนาะ บางอย่างอีเห็นไพ่ของการต่อสู้ การช่วงชิง การจะเอาชนะ การจะเอามา ในบางกรณีมันไม่ได้อะไรหรอก นะ มันไม่ได้อะไรหรอกนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดนึงสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว ตอนนี้คนคุยของเราเขารู้สึกยังไง เครียดทำไมอะ เครียด เครียดเรื่องอะไร <laughs> Make the effort trust แล้วก็ engagement อ้าว อีฟงั้นอีฟมันอ่านได้อย่างนี้นะ ถ้าเขาเครียดอะ มันแปลว่าเราเองหรือเปล่าวะที่ไม่ชัดเจนฮะ คือเขาก็อยากได้ engagement แล้วเขาก็อยากจะแบบ เหมือนบางกรณีนะ คู่รักของเราก็ make the effort คือพยายามทำทุกอย่างแล้วอะ แล้วอยาก engagement อะ อยากมี commitment อยากมี something อะ แต่แบบว่าเรา มันเหมือนแบบ ติดอะไรอยู่สักอย่าง ถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าก็เป็นปัจจัยภายนอกอื่นๆที่มันทำให้เรายังแบบว่าไม่พร้อมจะให้ status เขาอะ ประมาณเนี้ยนะ เขาก็แอบเครียดๆอยู่แล้วก็หวังว่า อาจจะบางคนอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ขอให้สมหวังในความรักครั้งนี้หรืออะไรแบบเนี้ย นะ ขอให้มันเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะบกพร่อง มันจะมีอะไรที่ขาด แต่เหมือนเขาก็แบบรู้สึกว่าเรานั่นแหละเป็นส่วนที่จะเติมเต็มเขา พูดไปมันก็ดูหวานเหมือนกันนะ เอาจริงกลายเป็นว่ามีนเจ้าชู้เหรอ หรืออะไรนะคะ ลองพิมพ์มาบอกมาพูดคุยกันหน่อยละกันว่าสถานการณ์มันเป็นไง มันเป็นมีนเองหรือว่าคนอื่นเขาทำกับมีนนะคะ นะ มาพิมพ์เล่าสู่กันฟังได้ ไป status สุดท้ายดีกว่า สำหรับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะ เป็นไง 3ถ้วย <laughs> 3ถ้วยขึ้นมาบ่อยเกิน Finance and Career New Love Deception อุ๊ย อันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ในแง่ดีมันก็มี ถ้าในแง่ดีนะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลอง มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเหมือนได้ร่วมทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย มีโอกาสได้ ธุรกิจงอกเงยใหม่อ่ะ นะ ประสบความสำเร็จดีงามนะ New Love ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเป็นการประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ แต่ว่าในบางแง่มุมอาจจะหมายถึงว่าการนอกใจได้เหมือนกัน การไกลกัน การละเลย การไม่ใส่ใจกัน มีโอกาสที่คนอื่นจะเข้ามาแทรกแซงในความรักได้ ในเรื่องการงานการเงิน พอทำมากเกินไป เครียดมากเกินไป บางคนกลายเป็นว่าให้เวลากับครอบครัวน้อยลง แล้วมันก็มีโอกาสจะวอแววอกแวกได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไพ่บอกอะไรได้บ้างนะคะ มันตีได้2กรณี ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหน ไม่ว่าเราจะรู้สึกเหนื่อยล้าแค่ไหน อย่านอกลู่นอกทาง อย่าทำผิดศีลธรรม อย่าถูกดึงไปกับสังคมที่มันไม่ดี อย่างเช่นบางกรณีนะ เหมือนเราจะพูดผู้ชายเนี่ย พวกอาบอบนวดหรืออะไรเงี้ย บางทีโอ้เหนื่อยไปสนุกสนุกจอยๆซะหน่อย บางทีมันอาจจะได้รับผลเสียมากกว่านั้นนะ ถ้าเรามีครอบครัวแล้วเราก็ไม่ควรไปทำอะไรประมาณนั้น ให้คุมตัวเองนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าในบางกรณีไม่มีเรื่องนี้ก็แปลว่าอาจจะประสบผลสำเร็จบางอย่างนะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานร่วมกัน หรือแบบทำงานร่วมแบบทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะดีขึ้น อะไรที่มันเคยปิดบังซ่อนเร้นมา มันอาจจะค่อยๆคลี่ปมเรื่อยๆ ปิดบังซ่อนเร้นในที่นี้หมายถึงความไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ได้ ความแบบว่า มีบางเรื่องที่ยังไม่บอกกันอะ มันก็มีโอกาสที่จะค่อยๆคลี่ แต่อาจจะไม่ได้ทุกเรื่องขนาดนั้นนะคะ หรือในบางคนแปลอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามันความสัมพันธ์มัน toxic มากๆ มันถึงโอกาส มันถึงไม่ใช่ถึงโอกาส มันถึงเวลาที่เราแบบว่าปล่อยวาง แล้วก็หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะ อีว่าเดือนนี้มันเน้นหนักไปที่อารมณ์การรู้ผิดชอบชั่วดี อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ขอให้ดำรงสติให้มั่นนะ ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทแล้วกัน ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย